ด้วยรายได้หลักส่วนใหญ่ของชาวบ้านบ้านแดงใหญ่ ตำบลพุทไธสง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ มาจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ประชากรในหมู่บ้านจึงมีการรวมกลุ่มและระดมทุนในการออมสำหรับอาชีพต่างๆ ได้แก่ กลุ่มข้าวหอมมะลิอินทรีย์ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำยาอเนกประสงค์ กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ กลุ่มร้านสวัสดิการชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ส่งผลให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ขณะเดียวกันยังได้ดำเนินการทางด้านพลังงานทดแทนเพื่อใช้ภายในชุมชนที่สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการน้ำของกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ โดยนำพลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยในการสูบน้ำบาดาลเพื่อใช้ในการปลูกผักปลอดสารพิษ นอกจากนี้ยังมีการเลือกใช้พลังงานทดแทนต่างๆที่เหมาะสมสำหรับแต่ละครอบครัว เช่น การใช้ก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์ การใช้เตาชีวมวลจากแกลบและเศษไม้ การเผาถ่านโดยใช้ถัง สองร้อย ลิตร
หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา อันเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของชาวบ้านแดงใหญ่ของอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ครับ
จากความสำเร็จของชุมชนบ้านแดงใหญ่ จนกลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านพลังงานทดแทน แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการรวมกลุ่ม และความเข้มแข็งของชุมชนได้เป็นอย่างดี และนับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของหมู่บ้านขนาดเล็ก ที่ชุมชนอื่นๆ สามารถนำไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาด้านพลังงานทดแทนต่อไป
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย